สวัสดีครับ พบกับพวกเรา เรื่องลับ ผีลวงหลอก ขำแย่เนี่ย สวัสดีครับ กลับมาเจอพวกเราอีกครั้งกับ Box to Box ครับ วันนี้ห่างหายกันไปนาน ก็กลับมาเจออีกครั้งกับ อี พี ที่ต้องบอกว่าเราจะมาพูดคุยกัน กับเรื่องรองเท้าฟุตบอลสำหรับใครก็ตามที่อยากจะรู้ข้อมูลเจาะลึกวันนี้เราจะนำมาฝาก อ่ะ อี พี แรกครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของ การเลือกรองเท้าฟุตบอลสำหรับใครก็ตามที่ไม่ว่าจะส่งเข้ามาทาง คิว แอนด์ เอ เองก็ตาม หรือจะสอบถามเข้ามาจากคลิปนู้นนั่นนี้ของพวกเรา Box to Box ว่าเอ่อพี่ครับเลือกรองเท้าสำหรับคนเท้าบาน พี่ผมเท้ายาวเท้าสั้นแค่นี้ผมจะใส่เอ่ออะไรดี วันนี้เรามีคำตอบให้ทุกคนก็ลองไปทำตาม ลองไปนั่งนึกดู แล้วก็ลองไปไต่ตองดูว่า <laughs> ขำอะไรอะ
มันสอนธรรมะไอ้เหี้ย
เอ้ยพูดจริง อันนี้พูดจริงว่าเรามาพร้อมกับวันนี้ เจ็ด หัวข้อ ชี้ชัดให้กับทุกคนเลยว่าการจะเลือกรองเท้าสักคู่หนึ่งหรือหลายๆคู่ก็ได้ ควรจะมีวิธีเลือกยังไง ถ้าพร้อมแล้วตามพวกเรามาครับ ไปเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะ เรื่องราวของ ไซส์เท้าของตัวเอง นี่คือสิ่งสำคัญที่ถ้าใครจำกันได้พี่เติ้ลเขาก็จะบอกอยู่ตลอดว่าสำคัญคือต้องรู้ไซส์เท้าของตัวเอง ซึ่งหลายๆคนอาจจะงงว่าอ่ะไซส์เท้าของตัวเอง ทำยังไง วิธีง่ายๆครับ หนึ่งก็คือตามห้างสรรพสินค้าหรือร้านรองเท้าอะไรก็ตาม เขาก็จะมีแท่นที่วัดเนี่ย ถ้าใครมีโอกาสผ่านไป มีโอกาสได้เห็นเนี่ย ก็ไปลองดู ก็จะได้ความยาวของเท้าเรา หรือถ้าใครอยากจะทำเองที่บ้าน อยากที่จะรู้ชัดเจน ซึ่งข้อสองเนี่ย ทีมงาน Box to Box ของพวกเราแนะนำเป็นพิเศษ ก็คือการเอาเอ่อกระดาษ เอ สี่ หรืออะไรก็ได้ที่ใหญ่กว่านั้น เอามาวางไว้ แล้วก็เอาเท้าของเราเนี่ย วางทาบลงไป แล้วก็เอาดินสอหรือปากกาก็ได้ mark ซึ่งวิธีการ mark เท้าของเราเนี่ย ก็คือสมมุติว่านี่เป็นเท้านะครับ จุดต่ำสุดก็คือส้นเท้า เอาดินสอขีดไว้ แล้วก็จุดสูงสุดของเท้า คือด้านบนสุด ก็ขีดไว้ ก็จะได้ความยาวของ เท้าของเรา ซึ่ง เรื่องของความยาวเนี่ยก็ต้องบอกว่าคนส่วนใหญ่ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็จะเป็นนิ้วโป้งเท้าที่ยาวที่สุด แต่ก็จะมีอย่างไอเติ้ล ที่ นิ้วชี้ ยาวกว่านิ้วโป้ง อันนี้ก็ลองไปวัดกันดู บางคนอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ก็จะได้เป็นความยาว อีกหนึ่งส่วนที่สำคัญครับ ก็คือเรื่องของความกว้างจาก ขวาไปซ้าย ก็คือด้านข้างเนี่ย ก็คืออีกสิ่งสำคัญสำหรับน้องๆหรือใครก็ตามครับที่ถามเข้ามาว่าเอ่อเท้าผม อย่างนี้เรียกว่าบานไหม หรือเท้าอันไหนคือเรียว ก็ ให้วัดจากขวาไปซ้ายก็จะได้ไซส์ด้านข้าง บวกกับไซส์ ด้านความยาวก็จะได้เป็นเท้าของเราโดยการอย่างที่บอก mark ไว้กับกระดาษหรืออะไรก็ตามที่คุณสามารถหาวางทาบกับเท้าคุณได้ แล้วพอได้ สัดส่วนตรงนี้เนี่ยคุณก็จะได้ ไซส์เท้าของคุณที่แท้จริง ถ้าทำถ้าจะให้ดี วัดทั้งสองเท้า เพราะว่าบางคนก็เท้าไม่เท่ากันอีก อ่ะนั่นคือเรื่องของ ไซส์เท้า ถามว่าไซส์เท้าพอรู้แล้วมันจะมีประโยชน์อะไร ก็มีประโยชน์ในการเลือกว่าคุณจะไปเลือกรองเท้าที่มันเรียวหน่อย หรือจะต้องเป็นรองเท้าสำหรับ คนเท้าบาน ซึ่งก็แล้วแต่แบรนด์ผู้ผลิตอีกว่าเขาจะผลิตออกมายังไง แต่สิ่งสำคัญอย่างที่บอกครับ เรื่องไซส์เท้าของตัวเองต้องรู้ครับผมสำหรับข้อที่สอง ก็คือเรื่องของสนามที่คุณเล่น ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ เกี่ยวข้องกับการเลือกรองเท้า ยกตัวอย่างอย่างตัวผมแล้วกัน ตัวตัวผมมันดู นุ่มๆไปแล้ววะ หรือหรือหรือเราหยาบคายหรือไงอ่ะตัวตัวกูเนี่ย <laughs> ตัวกูเนี่ยเล่น สิบเอ็ดคน เป็นสนามหญ้าจริง ซะส่วนใหญ่ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเลย นานๆจะมีเล่นหญ้าเทียมสักที เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวผมก็จะเลือกรองเท้า เอฟ จี เป็นหลัก เพราะว่าสนามหญ้าจริงในบ้านเรา ส่วนใหญ่ก็จะไม่นุ่มมาก <laughs> ก็จะแข็งๆนิดนึง อ่ะ ทีนี้ ถามว่าเรื่องของสนามเนี่ยเกี่ยวข้องกับการเลือกรองเท้ายังไง อย่างที่ทราบกันครับสนามฟุตบอลเนี่ยมีหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นหญ้าเทียม หญ้าจริง รวมไปถึงหญ้าที่ สนามที่ดีจัดๆก็คือเป็นเป็น สนามที่มีการฉีดน้ำมีการดูแลมีการบดสนามอย่างดีเนี่ยก็จะออกไปทางเป็นสนามหญ้าจริงที่นุ่มหน่อยก็จะต่างจากสนามหญ้าจริงที่ ตามมาตรฐานทั่วไปมันก็จะมีความแข็งบ้างอะไรบ้าง รวมไปถึงสนามที่อาจจะแบบ ไม่ค่อยมีหญ้าบางที่ก็มี ก็จะมี การเลือกรองเท้าอีกแบบหนึ่งอีกสำหรับสนามที่ เป็นสนามนุ่มหรือเป็นสนามที่แบบอย่างที่บอกไม่ค่อยมีหญ้าเวลาฝนตกก็อาจจะเป็นโคลนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องการการทรงตัวที่มากกว่าสนาม firm ground ทั่วไป อย่างที่บอกครับ ลองดูว่าตัวคุณเนี่ยเล่นฟุตบอล กับสนามแบบไหน ถ้าเกิดว่าคุณเล่นหญ้าเทียม มากเป็นพิเศษก็อาจจะไปเลือกรองเท้า ที่เหมาะสำหรับการเล่นหญ้าเทียมไม่ว่าจะเป็นเอ่อ เอ จี Artificial Grass หรือจะเป็นรองเท้าแบบร้อยปุ่ม หรือถ้าคุณเล่นหญ้าจริงอย่างผมก็มองหารองเท้า เอฟ จี ที่ สามารถใช้งานได้อย่างหลากหลาย สภาพสนาม หรืออะไรก็ตามสำคัญคือคุณต้องรู้ว่าคุณเล่นฟุตบอล ที่สนามแบบไหนเป็นหลัก นั่นคือเรื่องของสนามที่คุณเล่นครับ ครับผมและปัจจัยข้อที่สามสำหรับการเลือกรองเท้า ก็คือเรื่องของตำแหน่งในการเล่นฟุตบอล ยกตัวอย่างสำหรับฟุตบอลใหญ่ฟุตบอล สิบเอ็ด คนก็แล้วกันนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ห้า ตำแหน่งด้วยกัน ก็คือ หนึ่ง ผู้รักษาประตู สอง กองหลัง สาม กองกลาง สี่ ตัวปีกริมเส้น แล้วก็ ห้า ศูนย์หน้า ก็คือ ห้า ตำแหน่ง แล้วก็จะมีเพิ่มเติมมาอีก หนึ่ง หมวดก็คือหมวดของรองเท้าฟุตบอลสำหรับเด็ก ซึ่งก็ต้องบอกว่า จะเป็นอีกหนึ่งหมวดที่สำคัญแยกย่อยออกไป เดี๋ยวค่อยพูดถึง แต่เราพูดถึง ห้า ตำแหน่งหลักๆใน ฟุตบอลใหญ่ สิบเอ็ด คน ก็คืออย่างที่บอกไปเนี่ย ต้องบอกว่าทั้ง ห้า ตำแหน่งสามารถที่จะใส่รองเท้าได้หมดทุกประเภท สิ่งสำคัญก็คือ อย่างที่ คลิปก่อนๆหรือใครก็ตามที่เคยส่งคำถามเข้ามาใน คิว แอนด์ เอ เรื่องของความมั่นใจครับ แล้วก็ความ ใส่สบาย ความ เหมาะสมกับเท้าของเรา สองสิ่งนี้คือ สองสิ่งหลักที่ เราย้ำมาเสมอ ห้า ตำแหน่ง ไม่ว่าคุณจะเล่นตำแหน่งไหน สามารถใส่ได้หมด ถ้าคุณมั่นใจ เพียงแต่ว่า แต่ละแบรนด์ผู้ผลิตเขาอาจจะ ทำรองเท้ารุ่นนั้นเพื่อให้เหมาะกับการเล่นในตำแหน่งนี้ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพมากขึ้น ทางฝั่ง Adidas ออกตัว X มาใช่ไหม รวมไปถึงทางฝั่ง Nike ก็จะมีตัว Mercurial ที่ลักษณะ เด่นของเขาเนี่ยก็จะเป็น ชุดพื้น ที่มีปุ่มลักษณะเป็นใบมีด เหมาะสำหรับการออกตัว หรือ ตัววัสดุทั้งหมด ออกแบบมาให้มีน้ำหนักที่เบาเพื่อให้การเคลื่อนที่เนี่ยสามารถที่จะทำได้เร็วยิ่งขึ้น เหมาะกับการเล่นเป็นตัวริมเส้นหรือเป็นตัวรุก นั่นก็คือหนึ่งตัวอย่างที่ อย่างที่บอกแบรนด์ผู้ผลิตเขาทำมาเพื่อ เหมาะสำหรับตำแหน่งนี้ แต่เอาจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกไปครับ ความมั่นใจแล้วก็ความใส่สบายคือสองปัจจัยแรก ก็ลองไปเลือกดูว่าคุณเล่นตำแหน่งไหน แล้วก็ รองเท้าที่คุณเลือกเนี่ยเหมาะกับตำแหน่งนั้นๆไหม ประมาณนี้ ข้อที่สี่ ก็คือเรื่องของ level of football หรือระดับการเล่นฟุตบอลของคุณนั่นเอง แบ่งออกเป็นสองอย่าง จากทางที่ทีมงานของเราเนี่ย จากการที่ทีมงานของเราเนี่ย คัดออกมาแล้ว สองอย่างที่ว่าสำหรับระดับการเล่นฟุตบอลก็คือ หนึ่ง ระดับ การเล่นฟุตบอลของคุณอยู่ในระดับไหน แบ่งออกเป็น แบบเริ่มต้น แบบ intermediate หรือแบบ advanced และเล่นอาชีพ นี่คือระดับการเล่นฟุตบอล กับข้อที่สองที่เราแบ่งออกมานั่นคือความถี่ในการเล่นฟุตบอลของคุณ คุณเล่นสัปดาห์ละครั้ง เดือนละครั้ง คุณเล่นสัปดาห์ละ สามสี่ วันมีซ้อมทุกวัน แล้วก็ลงแข่งลงซ้อมทีม นี่คือความถี่ สองแบบนี้ สองหัวข้อนี้ที่เรายกออกมาถามว่ามีผลยังไงกับระดับการเล่นฟุตบอล แล้วก็การเลือกรองเท้าที่ถูกต้อง ผมจะยกตัวอย่างสมมุติว่าคุณ เป็น ผู้เล่นแบบ beginner เพิ่งเริ่มเล่นฟุตบอลเตะฟุตบอล เดือนละครั้งหรือสองสัปดาห์ครั้งหนึ่ง เราก็แนะนำให้อาจจะมองหารองเท้าที่ถูกลงมานิดนึงไม่จำเป็นที่จะต้องไปเลือกแพง หมายถึงแบบว่าตัวท็อปอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเรา เพิ่งเริ่มด้วยมีโอกาสที่เราจะเปลี่ยนรองเท้าหรือเอ่อมีโอกาสที่ถ้าเกิดว่าเราไม่ค่อยได้เตะบ่อยเนี่ย ตัววัสดุเอยมันจะจะ ชำรุดไปตามกาลเวลาถึงแม้ว่าเราไม่ได้ใส่ใช้งานมันก็ตาม หรือถ้าหากว่าคุณเป็นนักฟุตบอลกึ่งอาชีพเลยเตะ สัปดาห์ละ สามสี่ วันมีซ้อม หรือต้องการที่จะพัฒนายกระดับการเล่นฟุตบอลของตัวเองจาก ระดับปานกลางกึ่งอาชีพขึ้นไปเป็นระดับอาชีพสำหรับน้องๆที่กำลังแบบว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ยก็อาจจะมองหารุ่นที่เป็นรุ่นท็อปรุ่น Elite เพื่อที่จะ ยกระดับด้วยเทคโนโลยีของรองเท้าคู่นั้นๆที่เขาผลิตออกมาเนี่ย มันอาจจะช่วยให้ นักฟุตบอลทุกๆท่านนะฮะ เพิ่ม ศักยภาพในการเล่นของตัวเองได้ เรื่องของระดับการเล่นฟุตบอลก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกรองเท้าของคุณครับ มาถึงข้อที่ห้าครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญนั่นคือเรื่องของเอ่อราคาที่จะต้องใช้จ่ายในการเลือกรองเท้ามาสักครู่หนึ่ง สักครู่นึงเหรอ <laughs> นานไหมเนี่ยอ่ะก็นั่นแหละอย่างที่ทราบกันครับในตลาดรองเท้าบ้านเรา สามารถที่จะหารองเท้าได้ตั้งแต่ หนึ่งพัน หรือหลักร้อยเลยก็ตามไปจนถึง หลักหมื่นเลยด้วยซ้ำเอาที่เป็นรองเท้าใช้งานจริงนะที่ไม่ใช่แบบเป็น limited edition ซื้อสะสมอะไรอย่างเงี้ย ตัวท็อปท็อปปัจจุบันบ้านเราก็อยู่ที่ราคาประมาณหมื่นต้นๆ หรืออย่างที่บอกถูกสุดๆก็มีหลักร้อยเลยก็มีถ้าเกิดว่าใครจำได้ ไอเติ้ลเขาก็จะบอกว่า เอาที่ไม่เดือดร้อน การสภาพทางการเงินของตัวเองมากจนเกินไป สมมติว่าเรามีเงินอยู่ สี่ห้าพัน บาทแต่เราจะไปหาตัวท็อปมาใส่มันก็ มันก็ดูจะเกินไป เอ่ออย่างที่ทราบกันถ้าจะสำหรับ การใช้งานจริงๆเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถหาได้อยู่ที่ราคาประมาณ สี่พัน บาทจนถึง เอ่อ หนึ่งหมื่น บาท นี่คือเลนจ์ราคาที่สามารถหาได้ในตลาดก็อย่างที่บอกเรื่องของเอ่อ สภาพการเงินเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญแต่สมมุติว่าใครที่ไม่มีปัญหาเรื่องของสภาวะทางการเงินสามารถที่จะหยิบจ่ายได้ ทุกราคาเนี่ย เราทีมงานแบ่งมาให้ สาม หัวข้อในการที่จะเลือก เปรียบเทียบกันระหว่างแบรนด์ หรือเปรียบเทียบสำหรับรองเท้าคู่นั้นว่าเหมาะสมแค่ไหนเราแบ่งออกมาเป็น สาม หัวข้อด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง เรื่องของคุณภาพของ material คุณภาพของวัสดุที่ทำไม่ว่าจะเป็นหนังแท้ หรือจะเป็นหนังสังเคราะห์ หรือว่าจะเป็น ผ้าถักเองก็ตาม ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ได้รับความนิยมในตลาด ก็ลองดูว่า เหมาะสมกับราคามากน้อยแค่ไหน ส่วนข้อที่สอง เรื่องของคุณภาพของงานฝีมือในการผลิตแบรนด์ผู้ผลิตต่างๆครับ อาจจะ ทำออกมาตัวท็อป ตัวรอง ตัวบ๊วยเนี่ยอาจจะคุณภาพการ ผลิตอาจจะไม่ได้เท่ากัน ซึ่งก็อาจจะต้องเปรียบเทียบกัน ในแต่ละแบรนด์ หรือในแบรนด์เดียวกันแต่ละรุ่น ถ้าเกิดว่าใครกำลังลังเลว่าจะเลือกตัวท็อปหรือตัวรองลงมา นั่นก็คือปัจจัยข้อที่สอง ส่วน อีกหนึ่งปัจจัยนั่นก็คือเรื่องของเทคโนโลยี ในรองเท้าแต่ละคู่ อย่างที่เรายกตัวอย่างไปยกตัวอย่างอย่างสาย speed อย่างเงี้ย เอ่อ เรื่องของ ปุ่มใบมีด โอเคมันอาจจะราคาแพงกว่ารองเท้าปกติทั่วไปหรือเปล่า นี่คือเทคโนโลยี บางอย่างที่อาจจะเอามาเป็นปัจจัยในการ เลือกซื้อ เพราะว่า มันก็เกี่ยวข้องกับการตลาดของแบรนด์ผู้ผลิตนั้นด้วย บางทีเราอาจจะตกเป็นเหยื่อของการตลาด ลองดูจริงๆครับว่าเราเหมาะกับ การเล่นแบบไหน แล้วก็ข้อนี้เรื่องของการสภาวะทางการเงินของเรา เรามีกำลังซื้อมากน้อยแค่ไหน ก็เป็นอีกส่วนสำคัญ สามปัจจัยนี้อยากจะฝากไว้สำหรับใครที่ มองหารองเท้าที่เหมาะสมกับตัวเองจริงๆฮะ ครับผมทั้งห้าข้อที่พูดไปก็คือการ เลือกจากหัวข้อต่างๆ ส่วนข้อที่หกที่เราจะแนะนำครับ ก็คือการอ่านรีวิวหรือไปฟังรีวิวที่เขามีอยู่ในอินเทอร์เน็ต แน่นอนนะครับ พวกอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวเราพวกเรา Box to Box หรือจะเป็นช่องอื่นๆก็ตามเนี่ยเขาก็จะมีการออกมารีวิว product ใหม่ๆ ซึ่งพวกเราก็ แน่นอนไม่พลาดที่จะนำมาฝากทุกคน แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั่นแหละ สมมุติว่า คุณเลือกที่จะซื้อรองเท้าสักรุ่นหนึ่ง อยากให้ลองไปอ่านรีวิวดูด้วย หลังจากที่คุณ ประเมินสถานการณ์และ ห้า ข้อที่เราแนะนำไป ข้อ หก ครับ อ่านรีวิวดูว่าการใช้งานจริงเป็นยังไงจากอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ หรือถ้าเกิดว่ามันมีผ่านผ่านการ ใช้งานมาจริงแล้วโดยผู้ใช้งานจริงเนี่ย ก็สามารถที่จะเข้าไปหาคอมเมนต์อ่านได้ ลองหา รีวิวฮะ อย่างที่ว่าการใช้งานจริงก็จะช่วยได้ในการตัดสินใจว่ารองเท้านั้นน่ะเหมาะกับคุณไหม สมมุติว่าคุณเลือกได้แล้วจาก สามสี่ คู่ที่คุณมีอยู่ใน list คุณอาจจะเลือกคู่นี้แล้ว แต่พอคุณไปอ่านรีวิวจริง เฮ้ย มันอาจจะไม่ดีจริงๆก็ได้ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวล ถ้าเกิดว่า ไม่รู้ว่าจะไปดูรีวิวที่ไหน ก็เปิดพวกเราได้ครับ Box to Box เราจะหามาให้คุณแน่นอนอย่างที่เราเคยทำมาทุกคู่ก็ มีรีวิวให้น้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนเพื่อนๆคนไหนที่ยังลังเลใจก็สามารถที่จะเข้าไปดูรีวิวได้ด้วยการ กด Subscribe ติดตามไว้จะได้ติดตามอัปเดตรีวิวรองเท้าของพวกเราเรื่อยๆนั่นคือเรื่องของการอ่านรีวิวรองเท้าครับผม ครับผมและนั่นก็คือทั้งหมด สำหรับทิปที่เรานำมาฝากกับการเลือกรองเท้า สักคู่หนึ่งที่มันถูกต้องกับจริตทุกอย่างความเหมาะสมการสวมใส่การใช้งานของ ทุกๆคนจริงๆก็หวังว่า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ได้ดูในคลิปนี้ ก็จะได้ข้อมูลนำไปเลือกรองเท้าคู่ใจอาวุธคู่กายในการลงสนามแข่งขันฟุตบอลกันอย่างถูกใจ และนั่นก็คือทั้งหมดสำหรับคลิปนี้ที่เรานำมาฝากกัน สำหรับคลิปต่อไปครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้เราพูดอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเลือกรองเท้าก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกเราได้หรือถ้าใครชอบ ถูกใจคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้เราครับ Box to Box จะพยายามทำคลิปออกมาเพื่อที่จะ ตอบโจทย์เรื่องของการเลือกรองเท้าเรื่องราวของ อี พี ต่อไปเกริ่นนิดหน่อยแล้วกันเรื่องราวของเอ่อ การเล่นแต่ละตำแหน่ง จะมาพูดคุยกันว่า ตำแหน่งผมเล่นตำแหน่งกองหลังกองกลางกองหน้า ควรจะมีการเลือกรองเท้ายังไงหรือใครอยากจะให้ทำตำแหน่งไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์มาบอกพวกเราได้ครับสำหรับ ทิปการเลือกรองเท้าแต่ละตำแหน่ง ประมาณนี้ ใช่ไหม จบไงดี ก็จบเลย